จังหวัดเชียงใหม่ นายอำเภอดอยสะเก็ด และนายกมงคลชัยวุฒิเปิดโครงการซักซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเผชิญเหตุแผ่นดินไหวและเหตุไฟไหม้ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลเชิงดอย นายธนกฤต ฉันทะจำรัสศิลป์ นายอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการซักซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอำเภอดอยสะเก็ด และโครงการของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดเทศบาล ตำบลเชิงดอย พร้อมนางวิมลรัตน์ หลอดเข็ม ปลัดอำเภอดอยสะเก็ด ร่วมเป็นประประธานเปิดงาน พร้อมนายมงคลชัยวุฒิ นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย มีการอบรมและมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวและเหตุไฟไหม้เสมือนจริง จำลองใช้สำนักงานเทศบาลตำบลเชิงดอย เป็นจุดเกิดเหตุเกิดแผ่นดินไหว หกจุดเจ็ด ริกเตอร์ อาคารทรุดตัวลงทับพนักงานเทศบาลและชาวบ้านที่มาติดต่อราชการ นำซ้อมแผนโดยนายมงคลชัยวุฒิ นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย และนางจิราภา ชินสรนันท์ ปลัดเทศบาลตำบลเชิงดอย พร้อมนางสาวโสรัตยาบัวชุม กำนันตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด นำผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วย เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ปกครอง และเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ และกู้ชีพกู้ภัยจากเทศบาลต่างๆ ชรบ เข้าอบรมและซ้อมแผน รวมทั้งหมดจำนวนประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน ตลอดช่วงเช้าเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเพื่อให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยให้มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที นายธนกฤต นายอำเภอดอยสะเก็ด พร้อมนายมงคล นายกเทศมนตรี ตำบลเชิงดอยกล่าวให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ใจความคล้ายกันว่าการซักซ้อมดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนพัฒนาทักษะในการเตรียมความพร้อมได้ดีมาก และเสร็จสิ้นการอบรมและซักซ้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีในวันนี้ ก็เชื่อมั่นว่าหากเกิดเหตุการณ์จริง ทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการได้ดีกว่าการซ้อมแผนในวันนี้แน่นอน ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน